โอเคครับผมสวัสดีทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel KTC GAMER มีจุดนะครับทุกคนครับในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับชุดฟรีแล้วก็จะมาแจกชุด Red Light ให้ทุกคนด้วยนะครับก็เดี๋ยวก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูคลิปพร้อมกันเลยนะครับว่าจะแจกยังไงนะครับสำหรับชุด Red Light แล้วก็แฟชั่นฟรี1ชุดนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะไปกันเลยครับ
ลมเก้าพวกมึงรู้ดีว่านี่คือซิมบับเวขับข่าวให้พวกมึงรู้ทีว่านี่คือซิมบับเวลองเล่าให้พวกมึงฟังดิว่ากูคือซิมบับเวเผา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 พวกกูวัยรุ่นซิมบับเว
เอาละครับผมก่อนที่เราจะไปแจกของกันนะครับผมคนดูครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวกิจกรรมใหม่กันก่อนนะครับผมทุกคนครับก็จะเป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับผมกิจกรรมตัวแรกก็จะเป็นกล่องสุ่มสกินปืนนะครับผมคนดูครับกล่องสุ่มสกินปืนตัวนี้เลยนะครับนี่ครับผม Cyber Bounty Hunter นะครับผมมาให้สุ่มแล้วนะครับผมตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับผมแล้วก็ชุด Red Light นะครับผมนะนี่นะที่ผมจะแจกนั่นเองนะครับผมนะก็ใครอยากได้ฟรีๆนะครับผมกดไลค์คลิปนี้นะครับผมให้ถึง500ไลค์นะครับผมแล้วก็วันที่3เมษายนเราจะมาแจกฟรีกันนะครับผมทุกคนครับ ก็ผมจะแจกฟรีในวันที่3นะใครที่กดแชร์คลิปนี้ไปแล้วนะครับอย่าลืมคอมเมนต์เลข ID ไว้ใต้คลิปด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะได้แจกถูกคนนะครับว่าจะเป็นใครได้รับชุด Red Light ฟรีๆนะครับผมนะก็ชุด Red Light เนี่ยนะครับผมมาเปิดขายตั้งแต่วันที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะครับผมแต่ว่ามันสิ้นสุดวันที่4เมษายนนะครับผมก็จะแจกวันที่3ไงคนดูก็จะได้มีเวลาไปซื้อชุดตั้ง1วันนะครับสำหรับผู้โชคดีนะแล้วก็กิจกรรมใหม่ล่าสุดนะครับผมนะเป็น pre-order สิทธิ์ขั้นสูงนะครับผม pre-order รับกระทะทันทีนะครับผมนะราคา 1,000 เพชรนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ pre-order ก็อย่าลืมมา pre-order ด้วยละกันนะครับผมแต่ส่วนตัวผมก็จะไม่ pre-order แล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะไป pre-order อีกทีหนึ่งใน live stream สดนะครับผมนะโอเคแล้วก็ต่อมาแล้วผมเป็นภารกิจสำหรับสายฟรีนะครับผมนะนี่นะผมก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับผมภารกิจรับหน่วยสำรวจนั่นเองนะครับผมแจกฟรีแฟชั่นนะครับผมถาวร2ชุดแล้วก็ skin กระเป๋าฟรีอีก1อันและก็บัตรสุ่มอีก1อันนะครับผมสำหรับใครไม่เล่นก็อย่าลืมมาเล่นนะสำหรับภารกิจหน่วยลับนะครับผมสิ้นสุดวันที่5เดือนเมษายนนั่นเองนะครับเอาล่ะต่อมานะครับผมเราก็จะมารีวิวนะครับผมนะ skin คู่หูใหม่ล่าสุดนะครับผมนะนี่เลยนะครับเป็นคู่หูตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมนะทุกคนครับอิซินนะครับผมนะเป็นเอเลี่ยนตัวน้อยตัวจิ๋วนะครับผมนะมาพร้อมกับความสามารถที่ค่อนข้างที่จะโกงนะครับผมนะสำหรับใครที่ชอบบวกหรือว่าชอบบุนะครับผมคู่หูอิซินตัวนี้เนี่ยนะครับผมมีความสามารถก็คือเมื่อเรานะครับผมใช้ยาปั๊มเลือดนะครับผมความสามารถของอิซินจะทำงานก็คือเราจะถูกโจมตีหรือว่าได้รับความเสียหายเนี่ยน้อยลงนะครับงงไหมไม่งงใช่ไหมล่ะครับผมก็คือเมื่อเวลาเราโดนศัตรูโจมตีอยู่เนี่ยนะครับผมแล้วเราปั๊มเลือดนะครับแล้วศัตรูโจมตีครั้งต่อไปหลังจากที่เราปั๊มเลือดเสร็จเนี่ยนะครับความเสียหายที่ได้รับเนี่ยนะครับจะถูกลดลงนะครับก็คือสมมุติว่าเราโดนศัตรูยิงใช่ไหมเราปั๊มเลือดนะครับผมปั๊มเลือดหรือว่าใช้อะไรก็ตามนะครับผมที่เกี่ยวกับการเพิ่มเลือดหรือว่า healing นะครับหรือว่าใช้ปืน heal ก็ได้หรือว่าดูด นะครับผมอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พูดไม่ได้พูดไม่ได้ ก็คือมันเป็นเครื่องดูดที่มันเพิ่มเลือดกับ EP อ่ะเออมันก็จะเพิ่มได้นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรากดเพิ่มเลือดนะครับผมทำไงก็ได้ให้เลือดเราเพิ่มเนี่ยนะครับคู่หูอิซินความสามารถก็คือ จะลดความเสียหายที่ถูกโจมตีลงนั่นเองนะครับผมแต่ว่าไม่บอกนะครับว่าลดลงเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าลดลงมากก็คือแบบว่าความเสียหายที่ศัตรูโจมตีเราอ่ะมันจะเบาลงอ่ะทุกคนเอออย่างเช่น โดนยิงปกติ 10 ใช่ไหมอาจจะโดนยิงแบบนัดละ 5 อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็รอดูอีกทีหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ Advanced เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนวิธีการลงทะเบียนเข้าเล่นเซิร์ฟ Advanced แล้วกันนะครับนะสำหรับคู่หูตัวใหม่นะครับผมเราจะได้ไปเจอกันแน่นอนในเซิร์ฟเวอร์ Advanced นะครับเอาต่อมานะผมเป็นชุดที่ผมจะแจกฟรีนะครับผมคนดูครับก็คือชุดนี้เลยนะครับผมนะอันนี้ผมแจกฟรีเลยนะทุกคนครับเป็นโค้ดนะฮะ นี่คือผมต้องเล่าประวัติความเป็นมาของโค้ดก่อนนะครับก็คือเพื่อนผมเนี่ยนะครับผมเขาซื้อครีมนะครับผม Garnier Men Acno Fight มาแล้วทีนี้เขาได้เป็นโค้ดตัวนี้นะครับผมนะซึ่งเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ละกันขึ้นหลักฐานให้นะครับว่าเพื่อนผมเนี่ยเขาซื้อโค้ดมาจริงๆ แล้วเขาได้มาจริงๆนะครับแล้วเขาก็ยังไม่ได้เติมด้วยนะครับผมเขาบอกว่าเอาไหมอะไรประมาณนี้จะเอาให้ผมเลยว่าโอเคเดี๋ยวเอาไปแจก FC นะครับผมก็เอามาแจก FC นะใครอยากได้โค้ดชุดนี้นะครับผมเป็นโค้ดของ Garnier Men นะก็จะแจกฟรีไปเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็เม้นชื่อเฟซของตัวเองไว้นะครับผมใต้คลิปนี้เลยนะ เดี๋ยวผมจะทำการทัก Facebook ไปนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์ให้ด้วยนะครับอย่าลืมแชร์คลิปนี้นะครับผมแล้วก็คอมเมนต์ Facebook ของตัวเองไว้นะครับถ้าอยากได้โค้ด Garnier Men นะครับผมเดี๋ยวเอาไปเติมแล้วก็ลุ้นชุด Red Crush แบบนี้ได้ฟรีๆถาวรเลยทีเดียวเชียวนะครับทุกคนนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับของที่เราจะแจกกันนะครับแล้วก็สอนรับของฟรีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่าลืมทำตามกติกาด้วยนะครับอยากได้ชุด Red Light เพียงแค่กดไลค์คลิปนี้ถึง 500 ไลค์ผมกด ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมนะทุกคนครับแล้วก็คอมเมนต์เลข ID ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากได้ชุดRed Crush นะครับผมอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ไปที่หน้าเฟซตัวเอง แล้วก็คอมเมนต์ชื่อ Facebook ของตัวเองที่กดแชร์ไปใต้คลิปนะครับแล้วก็สำหรับคู่หูตัวใหม่นะครับผม N Sin นะครับหรือว่า S Sin นะทุกคนก็อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ Advanced นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนสมัครแล้วก็เข้าร่วมเซิร์ฟเวอร์ Beta หรือว่าเซิร์ฟเวอร์ Advanced นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
พลิกชีวิตด้วยฝ่ามือใช้เงินเหมือนกระดาษไม่เคยขาดเบอร์ผลงานกูป๊อปที่กูตายัดอย่างกูไม่ไทสันกูกล้าฟัดรัสซี่ว่าเร็วเจอเว็บ110บึ้บไปแล้วใครจะกล้าครับ แล้วใครจะกล้าวัด